อาลัยสีดาพัวพิมลหรือแม่แสงวิมานหนาม เสียชีวิตแล้วอย่างสงบ สวัสดีค่ะวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปนี้เราอยู่กับช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ พาดุงหนองพงโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แจ้งข่าวร้าย ข่าวการจากไปของสีดาพัวพิมลนักแสดงรุ่นใหญ่ เจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบหญิง Thailand Box Office Award สองพันยี่สิบสี่ จากบทแม่แสงในภาพยนตร์วิมานหนามว่า ขอให้แม่สีดาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ แม่เป็นแม่พระสำหรับผม เหมือนจะเศร้าแต่ก่อนจากไปแม่ได้รับรางวัลชีวิตนี้ไปแล้ว แม่คว้ารางวัลนักแสดงครั้งแรกในชีวิต สี่สิบหก ปี ที่อยู่ในวงการบันเทิงมาในสาขานักแสดงสมทบหญิงแห่งปี Thailand Box Office Award สองพันยี่สิบสี่ จากบทแม่แสงในภาพยนตร์วิมานหนาม หากได้รางวัลครั้งแรกในชีวิต แม่จะถือถ้วยรางวัลในโรงแทนดอกไม้ นั่นคือประกาศนียบัตรของแม่ในรอบสุดท้ายของชีวิตตอนนี้ เจ็ดสิบ แล้ว แม่จะภูมิใจมาก แม่จะตายตลับ เพราะชีวิตแม่ยังไม่เคยได้รับเลย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ